เออ อันนี้แหละ อันนี้คือมาม่าปะรามโยนลำโนนลำโนน
แล้วก็ลากออก
เอ้ยอันนี้สนุก
กูอยู่ไหนอะ
รั่ว
คือต้องทำอะไรบ้างหรอ
แย่
อันนี้คือต้องหั่นผัก
แย่มาก
เราต้องหั่นแล้วก็รอยโยนเข้าหม้อ
อ๋อ
แล้ว เดี๋ยวฉันหั่นกุ้งให้นะ
อ้าวไอ้มึงจะดันกูทำไมกูจะหั่นผักไอ้เหลืองมึงอะไรเนี่ย อีห่า
เออเหลือง
อ้าว what the fuck ไอ้เหลืองมันใครเนี่ยตบกระบาลแยกเลยอ้าวเออ
เออ
ไม่ได้ตกอันเลย
เหลือง
เหลืองมัน
ไปหมด
เออ บิวโอ้
เรา ต้องย้าย
ไปผลักเติ้ลทำไมเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวใส่เนื้อดีมึงเอาไปหั่นดิ
ไม่ แต่เติ้ลอย่าดู <laughs> มันมีไก่
ผักไปไหน ผักไปไหน
มันมีกุ้ง ไก่กุ้ง
ไม่ใส่ผักล่ะ
เอ้า เดี๋ยวแล้วกุ้งมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอ้าเฮ้ยมึงดึงออกไปก่อนผักยังไม่ใส่เลยยะ
เอ้า กูก็รอไปเถอะ
ได้แล้ว เอาแล้วทำไมเราไม่หั่นผักอ่ะเอาใส่จานไปสิ
อย่างเงี้ย
เออเอาไปเสิร์ฟไป
เอาโยนทิ้ง
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะเสิร์ฟคือจับเวลาแล้วป่ะจริงๆมันยังไม่จับป่ะหรืออะไร
ไม่
จับแล้วนี่
จับแล้วจับแล้ว
เอาเหรอ
เอาแล้วกูจะ
จับ
ไปหมด
เอา
จาน
ไปหมดกัน
ลากคืน ขอบคุณนะ
ไม่มีใครหั่นผักเลย
กุ้ง กุ้งกุ้ง
กุ้งอยู่ไหน กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่อยู่
โอ้ย
ไป
โอ้
ไปไป
กุ้งแม่งเอ้ย
เอ้าเฮ้ยปิดไฟทำไม
เอ้า
เอ้ยเนื้ออยู่ไหนอะเอ้า
ใครใส่กุ้ง
เอาไฟหมด
ใครใส่กุ้ง
เอ้าไปไกล
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ล้างจานหน่อย
ข้างบนนู้นข้างบน
ๆเอ้าเฮ้ยติดโถเอ้ย อะไรเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้วขวาบนสุกแล้วเพื่อน
ขวางหาแม่เนี่ย
เอ้ย ไอ
มุมติดมุม
เอ้า เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวช่วย
อันนี้คือเสิร์ฟได้หรือยัง
เอาไปเสิร์ฟไปโอ้ยขวางเกะกะจริง
นี่คือเสิร์ฟได้ไหม
ตกอ่ะ
ชิบหายแล้วเสิร์ฟไปได้ใส่เนื้อก่อนเนื้ออยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ๆโอ้ยปล่อย
ไม่ยังไม่ได้ไม่ได้
เอาอันนี้กุ้ง
เดี๋ยวไฟหมด
ไม่ได้
เอ้าเฮ้ยมึงใส่กลับไปทำไมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ผิดมันผิดอันมันผิดมันผิด
เอ้า ไอ้ที่แย่งร้านกู
สุกแล้วสุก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 
กุ้งสองอ่ะ
ยังโอ้ยเชี่ย
แดงเถือกแล้วข้างบนน่ะ
หมดเวลาแล้วครับโอ้
อุ้ยทำไมมันขี้หงอยอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อเอาใหม่ดิ ได้อันนั้น
เราทำไปได้ยังไงตั้ง960วะ
นั่นดิ ตาสุดท้ายของเรา
ด่านสุดท้ายแล้วเหรอ
เปล่าวะไม่มีต่อแล้วนะ
เฮ้ย
แล้ว
เอาว่ะด่านสุดท้ายแล้วทุกคนปิดซีรีส์
ไปเก็บ
เย้
รีนฮารุนฮา
เฮ้ย
เอ้ย
โลวีน
ทำไมภาพมันอ้าวเจมส์ can you hear me อูอูอาอาอูอูอูอาอู
อูอาอูอูโอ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 อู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 
อู
อ่ะอ่ะอ่ะ
บลักบลัก
งานลิงเข้าสิงเหรอ
โอ้โหมืดมืดกูมืดมากมืดมาก
เหมือนกัน เอ้ยที่ไหนเนี่ย โอ้อุ้ยอยาก
เออดูเออาอูอาโอ หูหู
อู้
พูดไฟพูดไฟ
แล้วพูดในชิคเก้นเหรอ
ว้าว อะ
เดี๋ยวเสิร์ฟให้
14 นาที
โอ้โห
เปิดเปิดเปิด
โหทำไมมันให้เวลา
เปิดอะไร
กดตุ่มกดตุ่มกดตุ่ม
นานจัง
เปิดแล้ว ขอจาน เอ้ย เอ้ย เอ้า
เอากูไปเสิร์ฟ
เปิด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 ปวดปวดปวด
ประตู
กดไม่ได้
ปวดปวดปวดอ้า
อันไหนจานอะข้าว
นี่ ข้าว
ใส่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 โอ้ย
เออ ใส่ สาหร่ายสาหร่ายอยู่นี่บันไดอยู่นี่
ใส่สาหร่าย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  กูไปเสิร์ฟกูไปเสิร์ฟเอากูกดให้กูกดเอ้ยเอ้ยมาเป่าเป่าเป่า
เอา
เต้นทำหน้าที่ดีมากเลย
มีมี
Me, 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 only me, me.
มีจานไหม
มีอันนึง
เอามา
ใส่อะไรใส่อะไร
เอามาข้างบนข้างบนข้างบนมักกะโรนีมักกะโรเออ
ขอบคุณนะคะอยู่ก่อน
มะเขือเทศมะเขือเทศเออไปเสิร์ฟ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 
อะไรอะไรอะไร
เต้นอย่าหน่อยเต้นอย่าหน่อย
เอ้ยติด
อย่าแบบเหยียบออกจากกระทะเออ
ไปเสิร์ฟไปหน่อย
เออ
เฮ้ยอันนี้ขาดผักกาดน้องผักกาด เหลือไปแล้วเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ๊ยตกใจหมดเลยกูนึกว่าคอมกูเป็นอะไร
โอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย
เราใกล้ผ่านยัง
จะพิซซ่าแล้วจะพิซซ่าแล้ว
หม้อมันหม้อหม้อหม้อ
เราเป็นเวลา
อ่าแล้วก็ชีส
ทำไมหม้อไม่อยู่ข้างบนอ่ะ
ชีสชีสชีสขอชีสหน่อยขอชีสหน่อยขอชีสขอชีสขอชีสแป๊บนึงขอชีสขอชีสอะไรดี ไอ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 
ไปไหนมา
มานี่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 เอาไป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 
ไหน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  เอาไปไหนอ่ะ
อบอบไหนวะ
บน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  นั่นแหละ หลังไอ้อะ
อ๋อโอเคหาไม่เจอ
ต้องก่อนนะ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ไม่ไม่ไม่อบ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 
เดี๋ยวก่อนตัวสั่นใช่ไหม
ใช่อยู่ก่อนไม่ใช่เต้นเหรออบก่อนอ๋อ
อบอบอ๋อ
อบอยู่
อ๋อเหรอ อบอบอบ
ไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามีตัวอบตรงนั้น นี่น่าจะเป็น stage สุดท้ายขอร้องเลยที่เดียว
1 นาทีแล้วเหลือ1
เออ
นาทีสุดท้ายเอาแพนเค้กให้เสร็จได้ไหม
ไข่สองไข่
ไข่อ่ะ
พยายามหยิบไข่อยู่ครับเทพ
มากูหยิบ
ไอ้เหี้ยกูได้จานสกปรกมาแทน
อุ้ย
โอ้ย
กูได้จานมาแทน
อยากได้ไข่ ไข่
โอ้ยแม่งเอ้ยมือแค่หยิบไข่มันยากหรือไงวะไอ้หะ แค่เดิน
เออ ไม่นะครับเชฟเราเผชิญอ้าวโอเคจบพอดี
ผ่านไหมอ่ะอันนี้คือผ่านไหมอ่ะ
โอเคพี่
I think we are because คืออะไรอ่ะ คือพวกนี้ยึดตัวเราได้เหรอ
คือเราแพ้เหรอ
เออนั่นดิ
เราชนะไม่ใช่หรอ เราได้ตั้ง
เออ we close คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมพวกนั้นไอ้ขนมปังเน่ามันอยู่ในครัวเราได้อะ
อ๋อหรือเราต้องผ่านทั้งหมดเลยวะเออกูว่าไม่ห้ามเหลือเลยอะ
อ๋อคือเราต้องเสิร์ฟโอเค
Oh my god
ได้14 นาที
ขอบคุณอยู่ก่อนที่ทำ
ชนะ
ไปไป
ซัมโบ
เสิร์ฟเลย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 ไปไปไป go go
เฮ้ยติดติดติดหัว สัญญา
เราต้องดับเพลิงไหมเราต้องดับเพลิงปะ
เฮ้ย
ทิ้งทิ้งทิ้งเคลียร์ของเคลียร์ของ
เคลียร์ station ยังไม่ทันล้างจานเลย
เมมหมด เชฟเมม
เออ
อ่าเค้ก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 
แป้งกับไข่แป้งกับไข่กูรู้เลยไข่อยู่ตรงไหน
เออช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วนะช็อกโกแลตแล้วนะสองอันนะ ไปไปโยนลงไป
โยนช็อกโกแลต
ผัดไข่กับช็อกโกแลต โอ
โอ้ยเฮียกู้
ยที่นี่ก็เลื่อนจังเลย
กูไปร้องข้างบนแล้วกันเปิด
แม่งแหลกมากเลย
เออมันแหลกอ่ะ
เสร็จแล้ว ยูฮู
อู้
เฮ้ย
ไอหมามันยังมีที่นั่งอ่ะแต่เราไม่มีที่นั่งอ่ะ
เออทำไมกูต้องยืนอ่ะ
มี
แล้วกู
มันมีรางวัลตัว
ฟินเลย
รางวัลตัวมีรางวัลให้เลย
อุ้ยเล่นจบแล้ว Overcooked 2
Oh my god
ยูฮู
เย
เย้้
เหี้ยเสียงเหนื่อยล้ามากแต่ละคน
เสียงเหมือนซอมบี้อ่ะมึงเป็นขนมปังมันอ่ะ
เออ
นี่มันเกมที่เราเล่นกันมาเป็นปีเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เออนับจาก part แรกวะ
เก่งวะ